สวัสดีค่ะ ไพ่เล่าเรื่องนะคะ อี พี เจ็ด นะคะ ขอบคุณทุกท่านมากเลยค่ะ ที่ฝากกดติดตาม ขอบคุณจากใจจริงๆนะคะ ขอให้ลูกดวงนะคะ ในช่องนี้นะคะนะ Today is a good day ทุกท่านเลยนะคะ ขอให้มีวันดีๆนะ โอเคค่ะ ไพ่เล่าเรื่อง อี พี นะคะ ในหัวข้อที่ว่ารักนี้ควรไปต่อหรือพอแค่นี้ค่ะ เอ่อ จะเป็นลักษณะคนที่มีคู่ เอ่อ มีคู่แล้วในลักษณะของความสัมพันธ์แบบเป็นคนคุยก็ได้นะคะ หรือ อ่า ตอนนี้กำลังที่จะชั่งใจอยู่ว่าเราควรทำอย่างไรดู คะ เราควรทำอะไรดี ลักษณะของ โอเค เราอาจจะจูนเข้าหากัน หรือเราควร move on ออกมานะ โอเคค่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะ อ่า ตั้งจิตให้นิ่ง สื่อพละ อ่า สื่อพลังงานไปที่ไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ โอเคค่ะ รักนี้ควรไปต่อหรือพอแค่นี้ค่ะ เรามาดูพลังงานนะคะของไพ่นะคะ ของคุณนะ ว่าเปิดขนาดไหน ตามหน้าไพ่เลยนะคะ ตามหน้าไพ่เลยนะคะ ไพ่เก้าดาบเนี่ยค่ะ เอ่อ ตามหน้าไพ่นะคะ ลักษณะของการเห็นที่ตัวคุณเองนั้นนะคะ รู้สึกความเป็นทุกข์ใจนะคะ ทุกข์ใจ แล้วก็ไม่สามารถที่จะระบายให้ใครฟังได้ นอกจากสัตว์เลี้ยงของคุณหรือเปล่านะ คุณเป็นคนอารมณ์อ่อนไหวนิดนึงค่ะ ใครเป็นแบบนี้นะ ตอนนี้นะคะ พี่ก็ขอให้กำลังใจกับคุณก่อนนะคะ อย่าคิดมากนะ รักตัวเอง อย่าคิดมาก อย่าบั่นทอนตัวเองนะ โอเค ก็คือพลังงานตัวคุณนะตอนนี้มันไม่โอเคเลย แต่ก็ขอบคุณนะที่เราได้มา เอ่อ เจอเจอกันในคลิปนี้ ขอให้คลิปนี้หรือช่องนี้นะคะ ให้นะ ฮีลใจของคุณนะคะ เอาเป็นว่ามีอะไรนะคะ ก็ดูไประบายในคลิปนี้ไปเลยนะคะ เอาเป็นว่าขอเป็นพื้นที่ฮีลใจอยากให้ทุกคนนะคะ ก็ไม่ต้องเก็บความทุกข์นะ ไว้ที่ตัวคนเดียวค่ะ พี่เห็นว่าเป็นคนที่ในหน้าไพ่เลยนะคะ เป็นคนที่จิตใจอ่อนไหว แล้วก็เก็บนะคะ เก็บในเรื่องราวต่างๆ ไม่ได้แบบว่าระบายให้ใครฟังนะ อืม โอเค ขอเปิดไพ่ต่อนะคะ เนี่ย เห็นไหม คือไม่ว่าจะเป็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะ ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้หญิงหรือผู้ชาย ท่านผู้ชายก็ตามนะคะ ทั้ง คือในหน้าไพ่เนี่ยพี่เห็นว่าทั้งคู่เลยอะ ที่ ที่ อ่า ทั้งสองเพศเลยค่ะ ที่มาดูคลิปเนี้ยนะ คือมีปัญหา มีความทุกข์อกทุกข์ใจกันทั้งสองเลยนะคะ อาจจะเป็น อ่า ผู้หญิงนะคะ ขอโทษนะคะ ท่านผู้หญิงเข้ามาดูคลิปนี้ หรือท่านผู้ชายเข้ามาดูคลิปนี้ ทั้ง ทั้งคู่เลยมีความทุกข์อกทุกข์ใจกันหมดเลยนะ เอาเป็นว่าไพ่ห้าถ้วยเนี่ยนะ พี่ขอมองว่า ขอให้มองในแง่สิ่งที่ดีนะคะนะ ท่านผู้ชายนะตรงนี้นะ บางทีเข้าใจแหละว่าคุณน่ะอยากรู้ว่าในเรื่องความสัมพันธ์ณตอนนี้นะคะ ว่าคุณจะไปต่อไหมนะ คือเหมือนประมาณว่าคุณน่ะก็ support เขาเต็มที่แล้วนะ แล้วก็เหมือน เอ่อ เหมือนว่าคุณน่ะเต็มที่กับเขาแล้วแต่ยังไม่ถูกใจเขาหรือเปล่านะคะ อืม นะ ณ ตรงนี้พลังงานทั้งสองเพศนะคะ พี่เห็นว่านะที่จุดจุดนี้ ไพ่ณตรงนี้ ทั้งคู่ทุกอกทุกใจกันหมดเลยนะ อืม โอเคค่ะ เดี๋ยวนะ ขออนุญาตเปิดเลยค่ะ คุณกับเขาเนี่ยรักมันกันนานแค่ไหนแล้ว คือจากตรงนี้ตามหน้าไพ่นะคะ อาจจะเป็นฝ่ายหญิงที่มาเปิดดู เอ่อ มาดูนะ แล้วก็ฝ่าย ฝ่ายชายที่มาดู ซึ่งมันไม่ ไม่ใช่คู่กันเดียวกันนะคะ นะ เข้าใจนะ อ่ะ คุณกับเขาเนี่ยคะนะ รักกันมานานแค่ไหน อืม ก็ทำไมพี่เห็นว่าทั้งๆที่ก็ฟันฝ่าอุปสรรคกันมาพอสมควรนะ ฟันฝ่าอุปสรรคกันมาพอสมควรนะ พี่เห็นว่าถ้ากรณีที่เป็นคนคุยกันนะนะ เออ ก็คุยกันพูดคุยกันมาเกิน อ่า สามสี่ เดือนแล้วอะ แล้วก็บางที สามสี่ เดือนแล้วนะ ใช่ไหม หรือถ้าเป็นแบบว่า อ่า เป็นคู่กันก็คบกันมานาน มานานพอสมควรนะคะ ประมาณ สองสาม ปีละ ณ ตรงเนี้ย คุณกับเขาเนี่ยก็รักกันมานานอยู่นะ แต่บาง อ่า ตามหน้าไพ่อาจจะมีในเรื่องของอุปสรรคที่ อุปสรรคที่ฟันฝ่ากันมาทั้งคู่อะนะคะ ฟันฝ่ากันมาทั้งคู่ อืม เรามาดู อ่า ในเรื่องของนิสัยดีกว่านะคะ นิสัยเนี่ย อ่า อีกฝ่ายหนึ่งอะ ทำไมนิสัยอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ นิสัยอีกฝ่ายหนึ่งเป็นยังไง พี่เห็นว่านะอีกฝ่ายหนึ่งเขาเป็นคนที่แบบว่า อ่า รักสบายนะคะ เป็นลักษณะของแบบสำอาง ไม่ใช่เชิงว่าสำอางแบบนั้นนะคะ แบบว่าดูแลสุขภาพร่างกาย รักความสบายนะคะ รักแบบความสวยงามอะค่ะ นะ รวมถึงเกี่ยวกับ เอ่อ ถ้านะคะ กรณีนี้นะคะ พี่เห็นว่าถ้าคุณผู้ชายที่มีความทุกข์อกทุกข์ใจตามหน้าไพ่เนี้ย คุณเองอาจจะเป็นน่ะลักษณะคนที่มีอายุมากกว่านิดนึง แล้วไปหลงรักผู้หญิงนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงพี่ขอโทษด้วยนะคะ ไปหลงรักผู้หญิงที่เขาค่อนข้างที่จะรักสบายนิดนึงนะ คุณต้องเป็นฝ่ายให้นิดนึงอะ เขาอาจจะไม่ยอมลำบากไปพร้อมคุณ อ่า เขาในเรื่องของความสวยความงาม หรือกรณีที่คุณน่ะไปรักคนที่หน้าตาดี แล้วเขาก็ฮอตมาก หรือเขาก็มีคนให้เขาเลือกเหมือนกันนะคะ ในลักษณะในเรื่องของความสัมพันธ์นะ อืม คุณก็ต้องให้เขาสู้กับคนอื่นได้เหมือนกัน ประมาณนี้ค่ะ นะ อ่ะ เราลองเปิดดูหน่อยนะคะ แล้วถ้าทำไมเอ่ย คุณผู้หญิงล่ะนะ เออ จะมีแฟนนะตรงเนี้ย ตามหน้าไพ่เนี่ยเขานิสัยอย่างไร นี่เลยนะ คือในเรื่องของผู้หญิงเนี่ยที่ประมาณว่าท่านผู้หญิงเออทุกอกทุกใจเนี่ย เพราะอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขา เขา เขาไม่ที่จะชัดเจนหรือเปล่า คือก็คบกันแล้ว ทำไมไม่ เอ่อ ขอเราเป็นแฟนหรือเปล่า คุณเลยคิดว่าความสัมพันธ์เนี่ยเราควรไปต่อหรือพอแค่นี้ เขาไม่ชัดเจน เขาค่อนข้างที่จะแบบ เอายังไงกันแน่ เพราะคุณคิดว่าฉันเป็นผู้หญิง ฉันเป็นฝ่ายเสียนะ หรือว่าฉันก็มีทางเลือกของฉันอยู่นะ ตอนเนี้ย ฉันจะมารอคุณน่ะดีหรือเปล่า และมีคนเข้ามาทำให้คุณนั้นอารมณ์อ่อนไหวไปด้วย จนทุ- จนทำให้คุณนั้นน่ะทุกอกรู้ใจว่าคนเนี้ย ฉันจะปล่อยเขาไปไหม เอ่อ คือแบบว่าเทเขาไหมอะ ไป ไปอีกคนนึงที่ทำให้ฉันน่ะมีความสุขมากกว่าหรือเปล่า อืม แต่มองกลับกันนะ มองกลับกันนะ บางทีการที่เขาเนี่ยทำอะไรไม่ค่อยชัดเจน เขาต้องการความแน่นอนหรือเปล่า มอง ลองมองกลับกันนะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ และนิสัยของคุณล่ะคะ เนี่ย คุณ นิสัยของคุณทั้งคู่เลยนะคะ นะที่มีความทุกข์อกทุกข์ใจที่มาดู ที่มาดูไพ่ณตรงเนี้ย เวลาเนี้ย คือคุณเป็นคนที่มองถึงอนาคตแล้วอะ เหมือนลักษณะว่า ทั้งคู่เลย รู้สึกเหนื่อยในเรื่องของความรัก อยากมีรักที่สมหวัง อยากปลูกต้นไม้และมีผลผลิตแบบนี้อะ พี่เข้าใจนะคะ แต่อย่าลืมนะ ในเรื่องของความรักมันก็มีลักษณะของการลองผิดลองถูกนั่นแหละ นะ น้อยคนที่คนเกิดมาแล้วเจอความรักสมหวังในครั้งเดียว ไพ่ใบนี้แสดงตัวตนของคุณว่าต้องการความชัดเจน เดินหน้า และฉันต้องการที่จะ ลักษณะเหมือนว่า อ่า เป็นผู้นำ แล้วก็กรุณาโปรดเข้าใจฉันด้วยนะ ฉันมองถึงในเรื่องของอนาคตแล้ว และฉันก็ ถ้าถามว่าตรงเนี้ย คุณอะพอแค่นี้ได้ไหม ในใจคุณก็อยากพอแค่นี้เหมือนกัน แต่ลึกๆแล้ว คุณก็ยังเสียดายเขาหรือเปล่านะ โอเคค่ะ เรามาดูว่าดวงนะคะ ดวงนะ ดวงนะคะ ดวงสองคนนะคะ นะ อ่ะ ดวงสองคนนะคะ ระหว่างคนนี้นะ คนนี้นะ กับคนนี้ คนที่เป็นผู้หญิงนะคะ นะ คนที่กำลังดูอยู่นะคะ ท่านที่เป็นผู้หญิงนะ ดวงของคุณและเขาคนนี้ไปด้วยกันได้ไหม ขออนุญาตดูเป็นไพ่ของผู้หญิงก่อนนะคะ ขออนุญาตเปิด ขอโทษนะคะ สองใบเลย ทำไมล่ะ ไปด้วยกันได้ เห็นไหม ไปด้วยกันได้นะคะ เอาเป็นว่า คือสิ่งบางอย่างเนี่ย คุณจะเก็บไว้ทำไม คุณลองคุยกับเขาก่อนนะ คุณลองคุยกับเขานะ หรือคุยแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้น คุณลองเปลี่ยนแปลงตัวเองหน่อย ลองเปลี่ยนแปลงตัวเองหน่อยนะ คุณผู้หญิงนะ ลองเปลี่ยนแปลงตัวเองหน่อย อืม นะคะ ลองเปลี่ยนแปลงตัวเองหน่อยนะ คือกรณีที่แบบว่ารักครั้งนี้ไปต่อคุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ แล้วก็ฉันก็เหมือนคุณต้องแบบว่าเพิ่มเสน่ห์ตัวเอง แต่คุณคิดว่าฉันเหนื่อยในการที่ต้องทำแบบนี้ คุณก็ควรที่จะหยุดแล้วก็พอแค่นี้เลยค่ะ ต้องเด็ดขาดนะ ถ้าคุณเปลี่ยนแปลงตัวเอง มีสิทธิ์ที่เขาก็จะ อ่า ชัดเจนกับคุณมากยิ่งขึ้น คุณเคลียร์เลยว่า เอ๊ะ เราคบกันนานแล้วนะ เมื่อไหร่เราเป็นฝ่ายรุกเลยค่ะ เมื่อไหร่คุณจะขอฉันเป็นแฟน หรือเมื่อไหร่คุณจะขอฉันแต่งงาน ขอให้เกิดความชัดเจนเลย แล้วไม่ต้องกลัวค่ะ บางทีเขาอาจจะตกใจที่คุณพูด แต่เขาก็ยอมรับนะ อืม นะคะ ดวงสองคนนะคะ ไปด้วยกันได้ไหมนะ ไปด้วยกันได้ ไปด้วยกันได้ค่ะ นะ ต่อมาค่ะ ขอมาดูตรงนี้นะคะ ขอดูระหว่างนะ นี่ ผู้ชายนะคะ นะ ที่รู้สึกว่าตอนนี้ อ่า เหนื่อยในเรื่องของความรักนะคะ และกับผู้หญิงคนนี้ ใช่ไหม อ่า นะคะ ดวงสองคนนี้ไปด้วยกันได้หรือไม่คำตอบนะคะ ไปด้วยกันได้นะ ไปด้วยกันได้ แต่มีข้อแม้ว่าตามหน้าไพ่เลยคุณต้อง support เขาได้ทุกอย่าง แต่ถ้าคุณรู้สึกเหนื่อย เออ ฉันไม่ไหวละ คุณก็ควรพอเช่นเดียวกัน แต่ถ้าคุณนะคะ โอเค ฉัน support ฉัน support เธอ ให้เธอสุขสบายได้นะคะ นะ เขาจะช้อปปิ้งหรืออะไรเงี้ย คุณเปย์ให้เขาได้ตลอด โอเค คือไม่ใช่ว่าเขาอะ ไม่ใช่ว่าเขาอะรักเงินคุณ ไม่ใช่ว่ารักด้วยใจ ไม่เขารักคุณนั่นแหละ แต่เขาอาจจะเป็นลักษณะแบบชีวิตของเขาไม่เคยลำบากมาก่อนหรือเปล่าลองมองกลับกัน ถ้าคุณมีคนที่คุณรัก คุณอยากให้คุณรักของคุณลำบากไหมล่ะ แค่นั้น พี่ถามแค่นี้นะโอเค ดวงคุณสองคนนะคะ ไปด้วยกันได้ ไปด้วยกันได้นะ แต่ขอแค่แบบว่าต้อง support อะแฟนคุณนะ อย่าแบบว่าให้เขารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ วันกงวันเกิดหรือว่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆหรือ คือแบบต้องคอยตามใจด้วยแหละนะ อืม นะคะ โอเคนะ ก็ต้องแบบว่าไม่ใช่เชิงตามใจกันต้อง balance ซึ่งกันและกันน่ะ นะเขาก็เต็มใจที่จะรักคุณ คุณก็ต้องแบบว่าคอยให้ความทะนุถนอมให้เวลาเขาด้วยนะคะ ให้มันสมดุลกันน่ะนะ ให้มันสมดุลกันน่ะนะ ในทุกๆเรื่อง โอเคค่ะ เอาเป็นว่าบทสรุปนะคะใน อี พี นี้นะ นะคะ ใน อี พี นี้นะ ทั้งคุณนะคะที่เป็น ผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะ ที่รู้สึกว่าในเรื่องของความรักในวันนี้ค่ะนะ รู้สึกเหน็ดเหนื่อยท้อแท้นะคะ เอาเป็นว่าลอง ลอง ลองนะคะ ลองไปกันต่ออีกสัก หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ ลองดูก่อนนะ ลองดูก่อนนะ นะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงดีๆที่เกิดขึ้นก็ได้ King of Cups นะ อ่า ลองเปลี่ยนแปลงก่อน ไม่มีอะไรที่เลวร้ายนะจ๊ะ ลองดูอีกสักครั้งหนึ่ง อืม ตามที่พี่บอกนะ โอเคค่ะ สำหรับนะคะ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านมากเลยที่คอยรับชมรับฟังนะคะ พี่เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ ขอให้พื้นที่ตรงนี้ฮีลใจแล้วก็ถ้าอะไรที่พี่พูดไปผิดพลาดไปขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็รับพลังงานดีๆเข้าไปนะ อ่ะ โอเคค่ะ สำหรับท่านใดนะคะ อยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็จิ้มลิงก์หน้าเพจ Facebook มาได้นะคะ มีสองอัน อันไหนก็ได้นะ อืม ค่าครูดูดวงส่วนตัวก็คำถามละ สิบห้า นะคะ โอเคค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะ โชคดีในเรื่องของความรัก และเดือนนี้ขอให้ทุกคนโชคดีเหมือนกัน เจอความรักดีๆ ขอให้สิ่งดีๆเกิดกับคุณทุกๆวัน สวัสดีค่ะ